ดวงของคุณในอีกสามเดือนข้างหน้านะคะจะเป็นยังไงนะคะและสำหรับใครที่มาเจอนะคะนี่อาจจะเป็นคลิปและคำทำนายของคุณนะไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอนนะคะเดี๋ยวไม้ไพ่ทำนายกันดูนะว่าดวงของคุณในอีกสามเดือนข้างหน้าจะเป็นยังไงนะคะดูจากหน้าไพ่นะคะคุณเป็นคนที่มีเป้าหมายชัดเจนนะคะคุณเป็นคนที่มีเป้าหมายชัดเจนมากๆแล้วก็เป็นคนแบบว่าเด็ดขาดนะคะคือพูดอะไรแล้วก็จะลงมือทำทันทีนะคะเป็นคนที่คือไม่ย่อท้อนะคะรู้หน้าที่ของตัวเองรู้ว่าในแต่ละวันคุณจะจัดการกับชีวิตของคุณยังไงดีนะคะคือคุณเป็นคนที่มีความรับผิดชอบนะคะรับผิดชอบในเรื่องของครอบครัวหรือแม้กระทั่งในเรื่องของความคิดของตัวเองคือถ้าคุณตกลงทำอะไรแล้วคุณคิดอะไรในหัวแล้วคุณก็จะลงมือทำทันทีนะคะจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จคุณไม่รู้แต่คุณรู้ว่าสิ่งที่คุณกำลังจะทำเนี่ยมันจะนำพา ความสุขมาให้กับคุณนะคะ เดี๋ยวแม่ไพ่ขยายอีกหน่อยนะคะ ไพ่อยากจะบอกว่าคุณเป็นคนที่ดวงดีนะคะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดานางฟ้าประจำตัวคุ้มครองอยู่แล้วนะคะบางคนเนี่ยอาจจะเป็นลูกหลักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยก็ได้นะคะถึงมาเจอคลิปนี้นะก็ต้องบอกว่าท่านคอยช่วยเหลือคุณอยู่นะ ท่านคอยช่วยเหลือคุณอยู่ตลอดเลยนะคะและท่านมองเห็นถึงความพยายามของคุณนะคะความเด็ดเดี่ยวของคุณความพยายามความความมุ่งมั่นความตั้งใจของคุณนะคะ และดวงของคุณภายในสามเดือนนี้คุณจะสำเร็จตามเป้าหมายที่คุณวางเอาไว้นะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ งานเงินอะไรก็แล้วแต่ที่คุณวางแผนเอาไว้ธุรกิจประสบความสำเร็จนะคะปังแน่นอนนะคะใครคิดที่จะลงทุนอะไรนะคะ ปังแน่นอนในสามเดือนนี้นะคะช่วงแรกๆมันอาจจะติดขัดบ้างมีปัญหาบ้างแต่ผลสุดท้ายแล้วคุณสามารถที่จะ เคลียร์ได้หมดนะคะและ มันจะถึงเป้าหมาย คุณจะสำเร็จนะคะ คุณจะสำเร็จแน่นอนนะคะ สิ่งที่คุณตั้งใจเอาไว้พยายามมุ่งมั่นทำมันไม่ย่อท้อลดละความพยายาม ในสามเดือนนี้นะคะ ทุกอย่างเป็นไปตามเป้าหมาย นะคะ ใครที่เป็นเซลล์นะคะ ก็คือได้ยอดตามเป้านะคะใครที่ลงทุนทำธุรกิจ ก็ได้ยอดตามเป้าและในสามเดือนนี้มันจะพุ่งทะยานสูงมากนะคะดวงเป็นลูกหลานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วเพราะฉะนั้นนะคะทำอะไรก็เฮงทำอะไรก็ปังนะคะ เดี๋ยวจะมีเงินเข้ารัวๆด้วยนะคะความรักโดดเด่นนะคะความรักดีมากในสามเดือนนี้ใครที่รอคอยรักดีๆคนที่ใช่ก็ต้องบอกว่าคุณจะได้เจอเขาคนนั้นอย่างแน่นอนนะคะดวงดีมากนะคะสำหรับใครที่ผ่านมาเจอแล้วหยุดฟังนะ คือจะบอกว่าสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาหาคุณนะคะ สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาหาคุณแล้วอะไรที่มันไม่ดีมันก็กำลังจะออกไปจากชีวิตคุณแล้วนะคะ เตรียมตัวรอรับเงินนะคะ รอรับเงินเข้ากระเป๋ารัวๆได้เลยนะคะ ธุรกิจพุ่งทะยานฉุดไม่อยู่แน่นอนนะคะ ลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ทุกอย่างเฮงปังนะคะ แต่อย่าลืมนะคะ อย่าลืมไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิด้วยนะคะ ก็สำหรับใครที่ผ่านมาเจอนะคะ นี่ อาจจะเป็นคลิปของคุณนะคะ หรือว่าคำทำนายของคุณนะคะ สิ่งที่ดีรับไปสิ่งที่ไม่ดีก็ทิ้งมันไว้ที่คลิปนี้นะคะสำหรับใครที่อยากดูดวงส่วนตัวกับแม่หมอนะคะ สามารถทักมาสอบถามได้เลยนะคะ คนงบน้อยดูได้นะคะ ถ้าเรามีบุญวาสนาต่อกันก็ขอให้ได้มาดูดวงด้วยกันนะคะ เราเจอกันใหม่ค่ะในคลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ